ที่หน้าเข้าเกมดูดีสัตว์อ่ะ เฮ้ยนี่คืออัปเดตใหม่อ่ะเนี่ยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Untitled Boxing Game นะครับก็แบบ UBG ของเรานะครับได้อัปเดตมาไกลมากนะครับแล้วผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเล่นนะครับก็วันนี้ก็จะมา อัปเดตว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับก็มี map ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะอันนี้นะครับมี1 map นะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับก็แล้วก็ อย่างอื่นก็ปกตินะครับ ก็มีค่า ตอนน็อกนะครับแล้วก็มีกล่องสุ่มนวมแล้วก็ map อยู่ตรงนี้ก็จะเขียนว่า new นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถใส่ได้ ผมจะใส่ให้ดูนะครับแล้วก็การปรับ balance หมัดอะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะครับแต่ว่าผมสนใจอยู่หมัดหนึ่งซึ่งเป็นหมัดลูกรักผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ มีการปรับมานะครับ เป็นหมัด IRONFIST นั่นเองนี่ ซึ่งใครที่ดูผมตั้งแต่แรกๆก็จะรู้เลยนะครับว่าผมชอบเล่นหมัดนี้มากเลยครับ มากๆเลยอ่ะ ซึ่งมันเป็นหมัดที่ค่อนข้างโกงเลยนะผมว่าตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้ ปรับมาผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่เก่งนะครับแต่ไม่ใช่โกงนะผมว่าโอเคนี่แบบใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมปรับแบบเป็น performance mode นะครับมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องปรับเป็นไอ้นี่นะครับ ปรับ performance ออกนะครับ แต่จริงๆผมยังไม่ค่อยชินนะสำหรับแมปใหม่ โอ้ย ไปหนีแล้ว โดนนวดไปดิ รู้สึกว่าเขาจะอัปเดต บัฟเป็นเรื่องการ M1 วะ M1 ตัดเลือดนะครับแล้วก็ M2 เวลาเราใช้ IRONFIST นะครับมันก็จะลดเลือดน้อยลง ประมาณนั้นเท่าที่ผมจำได้นะ แต่เรื่องการแดชก็ยัง แดชกากเหมือนเดิมนะครับเป็นสไตล์แบบแดชแบบเต่า โอ้ย ทำไมเจอสไตล์พวกนี้มันเล่นยากจังวะ ไอ้พวกสไตล์หลบเก่งๆเนี่ย อย่างนี้ต้องสั่งสอนด้วยกัน นี่ถ้าเป็น IRONFIST patch แรกๆนี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนะเนี่ยมันพวก หมัดนี้เพราะว่า IRONFIST สมัยแรกๆตอนที่มันมาพร้อมกับไอ้นี่ใช่ไหม slow อ่ะ แล้วแบบไม่ได้เดินเลยตอนนั้นอ่ะเป็นบั๊กด้วยผม เท่าที่ผมจำได้นะ อ๋อหมัดโคนอสเหรอ เปิดโฟกัสใช่ปะโคนอสใช่ปะ โฟกัสใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด ไป ไอ้หนุ่ม เก็บอันตีก่อน M1 เรื่อยๆดอกกอเขาด้วย สุดแมปแล้วหรือเปล่าตรงนั้นอะ โคนอสแม่งหนีเร็วจัดเลย นี่ไงอะไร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  อะไรไอ้หนุ่ม นี่ไง เฮ้ยเอาวะไอ้เหี้ยเขาโคตรจะเอาอะ รีเลือดก่อน นี่ไง อะไรอะอะไรอะ อ้าวโฟกัสออกเลยดิ นี่ไง อะไรอะไร นี่ไง มาโฟกัสอะไร รู้สึกว่าฮอกน่าจะโดน nerf หนักอยู่เหมือนกันนะ จริงๆก่อนหน้านี้ที่มันเฮ้ยอะไรอะ <laughs> อะไรวะทำไมอยู่ๆเขามาตรงนี้วะเนี่ยฮอกนี่น่าจะโดนหนักเลยนะที่ผมเห็น เพราะก่อนหน้านี้ผมชอบเล่นฮอกมากเลยเพราะว่ามันโคตรเก่งเลย แบบ เพราะว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรวะฮอกนี่เป็นหมัดที่ บั๊กตั้งแต่มันมาเลยนะ แบบมันต่อยไกลมากเลยอะ ต่อยไกลแบบมากเลยโอ้โห คิดดูว่าต่อยไกลเท่าฮิตแมน หมัดฮอกต่อยไกลเท่าฮิตแมน มันแบบ คือบางทีแบบ ถ้า แล้วมันเป็น patch ที่เคาน์เตอร์ครับผัดแมทไอ patch ที่ฮอกเป็นเคาน์เตอร์แล้วมันแบบต่อยไกลแล้วติดเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรแบบ อืม เอาไปหนุ่ม แล้วเราก็ตัดเลือดเขาให้ได้เยอะที่สุดโอ้โห ทำไมเขาพุ่งมาแล้วต่อยอย่างนั้นวะน่ะ เฮ้ยยังรอดอยู่รอดได้ไงวะเนี่ย ต่อยไปก่อนพยายาม ตัดตอดเลือดไป ตัดเลือดไปเรื่อยๆครับเรายังรอดอยู่รอหลบเอา พอต่อยพลาดเราก็ต่อยไป ตัดเลือดไป เลือดเหลือปิ่มๆนี่ยังไม่ตายนี่แบบศัตรูโคตรแบบ โคตรมันโคตรน่ารำคาญเลยนะจริงๆคือแบบ เราเหลือแค่นิดนึงแล้วยังไม่ตายอันนี้คือตายแล้ว อันนี้คือตัดเลือดได้เยอะมากเลยนะ ทั้งที่เลือดเราเหลือแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ แต่ก็ยังไม่ตาย แม่งแบบโคตรโหดเลยนะ มันจะเป็นการ สร้างความหวาดกลัวให้ศัตรูได้นะ นี่ไง อะไรต่อยม้าหลุดเลย ต่อยม้าเด้งเลยอ่ะ โอ้โหบอกเลยว่า จุกๆอ่ะ อุ๊ย รีเลือดก็ได้ครับเราไม่ต้องรีบเลือดเราเยอะกว่า เฮีย เดี๋ยวว่าสี่โคนอสกัน เอ้ยแม่งเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> อันตีตายเองไอ้น้อง รีบไงรีบ เขารีบเกิน มา เฮ้ยเอาวะทำไมกดดัน อุ้ยโอ้ไม่น่าไอ้นี่เลยวะ สแปมมาแล้วสแปม หมัดเรา น่าจะสั้นกว่าแหละ สั้นกว่าเยอะเลย รีเลือดเอา ต่อยสองที อู้ตัดเลือด โฟกัสนี่ skill มันผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน ทำอะไรได้นะ ใครรู้ฝากบอกช่วยบอกผมที มันจะทำให้ต่อยเร็วขึ้นหรือว่าไง หยุดเวลาคือเวลาเราจะต่อยเขา แล้วเขากดอะไรประมาณนี้ แล้วมันจะช่วยเรื่องอะไร มาเลย ไปจบเลยตรงนี้ GG เลย ใครที่รู้หมัดโคนอสก็บอกผมเลยนะ หรือว่าใครมี ID ที่จะให้ผมยืมเล่นหมัดตัวนี้ก็สามารถ ทักผมมาได้ นวมอันนี้คือนวมอะไรอะนวม quest เหรอ เรียบร้อย GG ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการอัปเดตก็มาเล่นให้ดูนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเท่าเมื่อก่อนนะครับ ก็ถือว่าอ่อนลงเยอะมากเลยครับ บางทีแพ้แบบ แพ้เด็กอย่างเงี้ย แพ้แบบคนเพิ่งเล่นได้ไม่นานอย่างเงี้ย แพ้แบบเด็ก ที่แบบ ผมเล่นด้วยเมื่อก่อนคือแบบ คือเราชนะมาตลอดไง คือเราแบบชนะแบบเหนือเหนือ คือเชิงเราเหนือกว่า แต่แบบบางทีพอเราไม่ได้เล่นนานๆแล้วแบบบางอย่างมันหายไปอย่างเงี้ย การหลบวิธีการหลบนะครับ วิธีการเล่นหมัดนั้นๆครับ มันแบบ บางทีคือแบบ เราก็ลืมมานะมันก็ไม่มีใครจำทุกอย่างได้ตลอดไปหรอกจริงไหมล่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็มาแค่นี้นะครับ ก็จะพยายามเข้ามาเล่นนะครับ พยายามไต่แรงนี่ก็เพิ่งไต่ขึ้น 20,000 นะครับ ไปไต่ตกมาไง แล้วก็แบบไต่คืนมา โอ้ ไต่ตกลงไปเยอะนะครับ แล้วก็ไต่คืนขึ้นมา ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผม สำหรับแมปใหม่นะครับ ใครที่ มีเงินก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ถ้าเปิดแบบ ถ้าไม่ได้เปิด performance นะครับ สวยมาก เดี๋ยวผม ไอ้นี่ เดี๋ยวผมมารีวิวทั้งทุกแมปให้ดูนะครับ ก็มีหลายๆแมปนะครับ มีศึกชิงเจ้ายุทธภพด้วยนะครับ อันนี้เป็นแมนชั่น ของอันนี้ปะ D0 ปะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ช่างมัน ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ แมป Untitled Boxing Game ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ใครที่มีอะไรที่ผมพลาดนะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์ มาใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย